สวัสดีค่ะ มาพบกับยุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Eราวัณบ้านโป่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ในคลิปนี้ยุ้ยมีนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว อี แอล นะคะ มานำเสนอค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเงื่อนไขน่าสนใจมากๆเลย หากคุณลูกค้านะคะสนใจกำลังมองหารถที่ประหยัดนะคะ แล้วก็แรงด้วยนะคะ ดีไซน์ล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำนิสสันอเมร่าคันนี้เลยค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ คุณลูกค้า หากสนใจนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ สามารถติดต่อยุ้ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆมากมาย มีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ให้เลือกนะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ ขึ้นโชว์รูมมาชมรถของเราได้ทุกวันนะคะ เราเปิดทำการให้ทุกวันเลยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวรถกันว่านิสสันอเมร่าคันนี้นะคะ น่าสนใจยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่พาชมรอบๆตัวรถแล้วนะคะ รับรองเลยค่ะว่าได้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ ยุ้ยฝากด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้นะคะ คลิปหน้านะคะ ยุ้ยจะพาไปชมรถคันไหนนะคะ รอชมกันได้เลยค่ะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ